หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็จับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าจับ กด ไม่ใช้นิ้วก็ใช้ฝ่ามือลงได้นะ เอา ตอนนี้กี่โมง
5 โมง
อ่ะก็ต้องแนมมันต้องผลแนมนาฬิกาทำได้อะ เท่าไหร่
มันบ่มีบอก
ได้กี่โมง
5:37
5:37 ลบอันเที่ยง37
จ้ะ จ้ะ
แล้วพี่ปั่นไปคนละข้างนี้นะ
ประมาณ700ราคาทอง
อะไรเหรอ
ทองขึ้น700แล้ว
ไหน
ราคาทองขึ้น700บาท
บอกว่า ไม่ตอนนี้40,000ละมันบ่
พุ่งริ้วเลย42,000แต่
แต่ว่ารับซื้อ40,000นะถ้าทองรูปพรรณ
รอบดึกทองในนี้ลงมาหนึ่งพูดเหลืออยู่41,700แพง
มันจะมีโอกาสแพงขึ้นอีกไหม
แพงค่ะแพงแพง
เอาไม้มา
อ๋อตอนนี้เหลืออยู่47,700 ลงมาอยู่เลย แต่ว่า ประเทศที่เขาซื้อน่ะ คือประเทศใหญ่มันเลยซื้อทองตุนไว้มันก็เลยแพง
ไม่มีทองสมัยก่อนแล้วรวยนะ
ใช่ค่ะ มีแล้ว
โดนนมค่ะ
เมื่อวานขึ้นมา42,000 42,000 บาท วันนี้ลงมา47,700
F ตัว B เหมือนเดิมมือเราก็รีดไปตามที่อยู่แล้วพี่ต้องนั่งเอียงนิดนึงเนาะจะได้ไม่ต้อง
อันนี้พักไว้พักไปแล้ว
แล้วเราก็คลึงหัวเข่านะ คลึงหัวเข่านวดเดี๋ยวพวกปวดขาหัวเข่า
วัน
ใช้ได้
คอยลองดู
เก็บแล้วออกมา
จ้า
เตรียม
รีดไปแล้วก็ตวัดลงเองสอง สามตวัดลงไป รีด นิ้วโป้งเรารีดไปตามเนี่ยหนึ่ง
เที่ยว
สามให้เรานับทีละห้าลมหายใจก็ได้สี่ ห้าใช้หมุนไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตุ่มสี่ ห้าเห็นไหมรูดเอียงตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารู ตามซอกนิ้ว นี่เป็นหนึ่งรอบ
นี่ดูซิ
นี่ หลายๆท่าเนี่ยผ่อนคลาย
ไปแล้ว
หมุนไป
ข้างนี้ไม่ได้ทำนี้ ต้องเริ่มไปซ้าย
หนึ่งรอบละ ถ้าเกิดเรานวดเท้าร้านที่เขาเก็บแขนคอบ่าไหล่นะขาละข้างละ20 นาทีก็เป็น40แขนสองข้างก็5 นาทีก็เป็น45ยืมมาทั้งหัวอีกขาก็เป็น50 50แล้วก็มานั่งอีกท่านั่งแต่หัวเฉลี่ยกันหนักให้ได้เห็นบอกแต่ขาข้างละ20 นาทีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็ ใช้นิ้วโป้งเราไปอยู่หลัง ฝ่าเท้านะคะหลังฝ่าเท้าแล้วก็เราจะนวดพูดเนี่ยพี่อันนี้ก่อนหนึ่งฝ่าไปหนึ่ง
ทางนี้
สอง ไม่นิ้วพี่สอดเข้าไปตรงนี้
ไปตรงไหน
ไม่
เราจำไม่ได้หรอก
นิ้วโป้งที่สอดพี่ลากยาวๆไปนี่ใช่
ทำยังไง ไหนคุณยังเข้าไปได้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต่พยายามจำไม่ได้เพราะอะไรว่าแต่ละท่ามันเน่นตาม การบำบัดแล้วไง แล้วพอเสร็จ10 รอบใช่ไหมหมุนตรงนี้ช่วงเนี้ยตรงใต้ตะตุ่มหมุน ที่ นี่ใช้ มาเหย่นิ้วโป้งที่จะอยู่ตรงนี้ที่ใช้เป็นประกอบหมุน ใช่ไหมพอเสร็จ5 รอบหมุนตรงนี้รอบตะตุ่มหนึ่ง สอง
เจ็บไหม
สาม
อืม
สี่
จะกระดือ
ห้าใช่ไหมหมุนมาตรงนี้ต่อ หนึ่ง ยาวๆพี่เนี่ยตามซอกเนี้ยสอง สาม
นะ
สี่
ไม่เที่ยว
ห้า
ไม่พูด
เจ็ดยาวๆเลยพี่ยาวๆพี่ในตามซอกนี้แปด เก้า
เช้านี้ค่อยอย่างเงี้ย
สิบแล้วก็ขวางหนึ่ง
เช้านี้ค่อย
สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมแล้วก็นิ้วโป้งเราก็มาอยู่ตรงเนี้ยนิ้วโป้งเราซ่อนอยู่ตรงด้านหลังแล้วก็ต่อหนึ่งยาวๆสองอย่าให้โดนกระดูกสาม สี่ ห้า 6 7 8 9 10แล้วก็หมุนตรงนี้ใต้ตะตุ่ม1หันหน้าให้หน่อย2 3
ไปเซ็นเตอร์
4 5แล้วก็หมุน1 2พี่พยายามให้ขึ้น3ทำสะดวกกว่าไหม4ยังไม่ถนัดเพราะว่าเรา
เคยเคยไปแต่อย่างนี้
ทีนี้
ใช้ไม้ใช้
จับไป ทีนี้ดันนี้ขึ้นแล้วก็นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้พูดเนินตามแนวเนินพี่1ปิดก่อนเพราะว่ามันไม่เห็นข้างหลัง
หืม
ปิดก่อน เป็นที่เห็นฝ่าเท้าเธอเนี่ยเอายัง
ถ่ายแล้วมั้ย
เดี๋ยวครูไปก่อนนะ1 2 3พี่สลับมือนี่ที่ถนัด
ข้างนี้ไม่ถนัด
4 2 5 6 7 8 9 10แล้วก็หมุน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ตำแหน่งต่อมน้ำเหลืองนะใช้นิ้วกดไปนิ่งๆสัก3จังหวะก็ได้1 2 3 4 5ค่อยๆปล่อยเราไปดูในหนังสือเราจะเห็นอยู่แล้วไง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เสร็จแล้วมาเปิดประตูลมนิ้ว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ทีนี้ใช้นิ้วเกาเท้านิ้ว1 2ดึงนิ้วขึ้นมาด้วย ดึงนิ้วขึ้นมาด้วย1 2 3 4 5 1เกานิ้ว1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5กลับนะคะ ต่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็10หมุน 1 2 3 4 5แล้วก็ขูด 1 2ยืดเอ็นร้อยหน่อยนะ3เก็บไว้4 5หมุนนะแล้วต่อไปก็ปิดก่อน ปิด เพราะว่าข้างหลังมันมองไม่เห็นแล้วก็มาที่1 2ปัดออกจากร่างกาย จับไปเรื่อยๆจับนิ้วด้วย2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ทีนี้ขูดกลางให้เห็นนะขูดกลางนะเราใช้ไม้ขูดกลางฝ่าเท้านะ นิ้วเท้าเราแต่ละนิ้วนะ กระตุ้น กลางเสร็จแล้วขูดปากคอ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ต่อไปนวดด้านข้างช่องร่อง1 2 3หมุน1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3แล้วก็หมุน1 2เก็บไว้3เป็นการนวด1 2 3 1 2 3เราจะ3หรือ5ก็ได้1 2 3 1 2 3 1 2 3หมุน1 2 3แล้วก็1 2 3แต่เอาจับกดจุดที่1 1 2 3 4 5ปล่อย ปล่อยพร้อมกับถอนลมหายใจนะต่อไปจุดที่2 1 2 3 4 5ปล่อย จุดที่3 1 2 3 4 5ปล่อยกดจุดที่4 1 2 3 4 5ปล่อย ต่อไปนะจุดที่6 1 2 3 4 5เวลานวดหยิบนิ้วด้วยจุดที่7 1 2 3 4 5ปล่อย 1 2 3 4 5พี่อาจจะดึงนิ้วลูกค้าขึ้นมา1 2 3 4 5ต่อไปจุดที่9ตรงก้านตรงนี้เป็นตำแหน่งสะท้อนถึงก้านคอนะ1 2 3 4 5ปล่อยต่อไป 10 11พวกนี้ ที่ตามร่องนิ้ว1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5ปล่อย 1 2 3 4 5ปล่อย14นะไทรอยด์1 2 3 4 5กดนิ่งๆกดนิ่งๆปล่อยต่อไป15ขยับมา1นิ้วอยู่จุดตรงกลางเลยนะคะตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมเส้นประสาท1 2 3 4 5ไล่ลงไปถึงจุดที่16 1 2 3 4 5จุดที่17นะคะ1 2 3 4 5ปิดก่อนมองไม่เห็น ต่อไป1 2ค่อยๆยืด3นะคะ พิมพ์ ใช้นิ้วโป้งนี้ตรงนี้1ยืดเอ็นร้อยหวาย2 3แล้วก็ใช้นี่เขี่ย ยืดเอ็นร้อยหวายมา1 2 3 3ลูกเลย นิ้วโป้งคุณตรงนี้1ตรงนี้ตรงที่ พังผืดรัดข้อนะคะยืด1 2ยืด1 2 3 4 1 2 3 ต่อไปแล้วก็สลับมา ด้านข้างนะคะเราจะนวดลูกค้าด้านข้างต่อนะ ยืดน้ำมัน1 ก่อน เดี๋ยว 2ยืดด้านข้างพี่อย่าไปนั่งนั้นด้านข้างของลูกค้าแล้วก็ใช้มือคลึง 1 2ยืดไปตามยืดออกไปตามเนี่ยนะคะคลึงไปเลยพวกนี้ เนี่ยตรงนี้เขี่ยไปเลยตามเนี่ยจะกระตุ้น ให้ ร่างกายตื่นตัวนะคะพวกนี้จุดศูนย์รวมเส้นประสาทตรงที่กระตุ้นจุดนี้ เขี่ยไปเลยที่ถ้าคนสูงวัยเวลาเรานวดคนแก่นะเน้นไปเลยที่ตามข้อตรงนี้ยืดไปเลยนะเห็นไหม แล้วก็มีท่ารถไฟยืดไป1 2 3 5ยืดออกยืดเลยยืดหัวเข่านะ ใช้สองมือคลึงนะคะแก้พวกเข่าเข่าที่มันติดเนาะ 1 2 รีด1 2 3พอเสร็จนะคะเราจะนวดขาในด้วยท่าเลข7นะคะ ท่าเลข7นะเราก็จะนวด ตรงนี้ก่อนตะตุ่มนะหนึ่งใต้ตะตุ่มหนึ่ง พวกนี้พวกกระเพาะ ปัสสาวะตรงนี้นะตรงที่ฉี่เล็ดนะลูดไป1 2 3ลูดไป ตรงนี้หนึ่งรอบตะตุ่ม1 2 3เก็บหัวลงพวกนี้มันเป็นตัวที่สะท้อนเป็นตัวหมดเลยนะพอเสร็จเรียบร้อยนะมือซ้ายมือล็อกสาวขึ้นไปข้างนอกหนึ่งคนที่นั่งแข็งเราจนแบบว่าถ้าเป็นคนเดินเยอะๆเนาะตึงๆเราก็นวดเราคลายไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม5 ครั้ง 10 ครั้ง 20 ครั้งให้มันนิ่มถ้าเริ่มนิ่มแล้วมันก็จะเริ่มคลายร่างกายเขาคลายนวด เปลี่ยนเยอะๆหลายๆท่านะเดินคลายไปหมดเลยนะ แล้วก็ไป ใต้ข้อพับหนึ่ง บางทีเขาจะมีเส้นเลือดขอดอยู่ตรงใต้ข้อพับใช่ไหมอันนี้เป็นอาการปวดเนี่ยแหละที่มาของการปวดแบบทั้งนั้นแหละลงไปนะคะ นะแล้วก็เราอาจจะเป็นมีท่าก้นหอยด้วยนะสำหรับคนที่แบบว่า เป็นไตนะเป็นก้อนๆเป็นไตแล้วก็นวดเป็นเคลียร์นะใช่ไหมเคลียร์ เสร็จแล้ว อาจจะถ้าไม่ถึงนะเราไป ไทยก็ได้นะ
จักกะเดียม
แล้วก็ตรงนี้เราก็ลูด เริ่ม1 2 3 4เราสามารถลูดได้นะติดอะไรเขาก็ลูด
ไม่
นะ เราก็เล่นไปตามเส้นได้เลยนะเห็นไหม ต่อไปเราก็เป็นท่าตั้งเข่านะท่าตั้งเข่าถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะลุกใช่ไหมเนี่ยเราไม่อยากจะลุกใช่ไหมเราจะลุกไม่ถนัดก่อน เนาะ ท่าตั้งเข่าใช่ไหมก็ ไม่เป็นไรเนี่ยรูดไปหนึ่ง แบบขาข้างนึงเราล็อกแล้วเราก็ แล้วขาข้างนึงเนี่ยเราจะต้องตรงไม่งั้นจะมีอาการปวดหลัง ยืน1 2 3แล้วก็หมุน1 2 3แล้วก็ลูดตรงกลาง1 2 3นะแล้วก็ปูหนึ่ง คีบมาตามลูด